อ้าวคุณผู้ชมครับมาที่เรื่องของกินของหวานกันบ้างดีกว่า
นะ
สายหวานมาทางนี้เลยผม
เฮ้ย
จ้ะ
ชอบของหวานอยู่แล้วแต่เป็นของหวานที่หาทานได้ยากในยุคปัจจุบันนี้ครับ เอ้ย
ว้าว
นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้เห็นกันแล้วนะ
ใช
หายาก่มาก
เอางี้ผมเชื่อว่าเด็กๆตอนสมัยเด็กๆเคยได้ทานกันทุกคน
อา
น้องใบตองคุณเคยทานใช่ไหม
เคย
คุณชอบให้เขาปั้นเป็นรูปอะไร
นางเงือก
อ่ะคุณชิสา
<laughs> มังกร
โอ้ยคุณชอบมังกรแต่เด็กเลยเหรอ
จริงๆ
หางมันยาว ๆ แล้วมันแบบ มันตัวใหญ่ ๆ มีหนวดมีอะไร
คุณชนะปั้นเป็นจิ้งจกอะดิ
บอยใครจะไปกินจิ้งจก แต่ที่ที่ผมอะชอบทานประจำเลยนะ
หรอ
ทำไมอะไรคะ?
รูปรูปอะไร
รูปลิง
ไม่จริง
เออรูปลิงอะ
ทำไมทำไมอะทำไม
ไม่จริง
ส่วนใหญ่มันจะแบบเป็นเป็นรูปลิงอะเขาจะปั้นเอาไว้
อะคะ?
ไม่จริงไม่จริงดิฉันเห็นคุณทำรูปผึ้งเต็มไปหมดเลย
จริงๆ โอ้รูปผึ้ง
คุณชอบของหวาน ๆ เงี้ยเหรอคะ?
ไม่จริง
รูปรูปรูปผึ้งนี่มาปัจจุบัน
อ๋อ
เอาคุณผู้ชมฮะลูกอมสีน้ำตาลปั้น
เฮ้ยแปลว่ามีอดีตแปลว่ามีอดีต
<laughs> พอดีคุณผู้ชมลูกอมน้ำตาลปั้น ลูกอมน้ำตาลปั้นของดีของอร่อย เวลาไปงานวัดงานกาชาดเห็นบ่อยๆ
อ่ะ
เออ
พลาดไม่ได้แล้วทีนี้ยังไงรู้ไหมลูกเด็กเล็กแดงงองแงกันเป็นแถวเวลาเจอเนี่ย
ยังไงอะ
ดิฉันน่ะตลอดเลยแล้วเป็นอะไรรู้ป่ะมันกินไม่หมดแล้ว
อยากได้อยากกิน
<laughs>
แม่ก็จะฟีลแบบไม่เอาไม่ต้องซื้อ
เออ
ดิฉันก็จะแวบหายไปสั่งแล้วลูกนางเงือกค่ะ
อา
เออน่ารักจริงๆคือเวลาไปซื้อเนี่ยหลายๆคนก็ request อย่างที่น้องใบตองบอกอ่ะเป็นรูปนั้นรูปนี้แล้วก็ยืนรอคือมันเพลินนะตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไง
เวลาเราไปยืนรอให้เขาปั้นเป็นรูปที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ
ลูกอมน้ำตาลปั้นร้านนี้ขายอยู่ที่งานงิ้วจังหวัดอุทัยธานี
อ๋อ
ขายประจำอยู่ที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือหลายๆจุดหลายๆที่อย่างอุทัยธานีเขาก็ขายสุพรรณบุรีเขาก็ไปขายก็คือขายช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ค่ะ
บอกว่าขายมาหลายปีแล้วเอาจริงๆแล้วขายเนี่ยแพงไหมล่ะขายอยู่ที่ยี่สิบบาทขึ้นไปแล้วแต่ความยากง่ายของการปั้น
อืม
ค่ะ
เอาใครไปเที่ยวแถวบึงฉวากนะครับอยากย้อนวันวานก็ไปเจอป้าแกได้นะครับ
ชอบแบบนี้แบบนี้ข้างในมันจะโป่งๆ
เอ
เออ แบบ
เอ้ย
อ
นี้ก็มี
เป๊ะไหม
นี่
เออ
แล้วก็เป่าลมใส่
เนาะแล้วก็เป่าเลยก็ก็มีเหมือนกันนะครับเอางี้ละกันขอบคุณ
ใช่ เออ
TikTok ด้วยนะครับที่ใช้ชื่อว่าบุษราเก้าแปดเจ็ดหกซึ่งเป็นแม่ค้าขายยำร้านแซ่บแสบปากที่สวนสองร้อยปีที่จังหวัดอุทัยธานีคือจะบอกว่าคนถ่าย
ค่ะ เนาะ เนาะ
เออ
เขาขายยำ
ค่ะ
อ่า
เขาถ่ายร้านนี้มาเพื่อช่วยโปรโมท
ค่ะ อ๋อ
ให้กับ
เออ
น่ารักอ่ะ
ร้านขายของหวานอีกทีนึง
อุ้ยดีอ่ะสมัยก่อนไม่มีสีแบบนี้อ่ะ
อืม
โอ้โห
<chuckles> เขียวมิ้นท์ทำไมคุณรู้สึกเสียดายนะน้องใบตอง
อยากไปกิน อืม
<chuckles> เออ น่ารักดี เวลาเห็นของขายของแบบนี้ก็มาขายในงานประเพณีใช่ไหม?
อืม